สาธุครับท่านอาจารย์จินตนา สิริโภไคย ผู้ บรรลุองค์วิชาปริญญาสูตรในทิฏฐธรรม ในระดับพระอรหันตขีณาสพในทิฏฐธรรมการกระทำนิพพานได้แจ้ง ซึ่งอมตะธรรมเนาะ สาธุครับ เชิญครับท่านอาจารย์ หลังจากให้พระสูตรเทวตาสูตรไป ท่านอาจารย์มีความเข้าใจว่าอย่างไรบ้างครับสาธุ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ จาก พระสูตร เทวสูตรนะเจ้าค่ะจะมารมองไม่เห็น
ใช่ใช่เทวสูตร
เจ้าค่ะ พระองค์ก็จะตัดเรื่องสงคราม ระหว่างเทวดากับอสูรเจ้าค่ะประชิดกันก็คือ แล้วก็ มารมองไม่เห็น เป็นลำดับแบบนี้เจ้าค่ะก็คือการเดินมรรค ในฉบับของพระองค์เจ้าค่ะเป็นการเดินมรรคเป็นลำดับเจ้าค่ะ การเดินมรรคก็จะมีกุศลและอกุศลเจ้าค่ะแล้วก็ มีองค์กิเลสมารเจ้าค่ะ ที่ยัง ไม่ได้ปฏิบัติก็จะมี ยังไม่ได้เข้ามาเดินมรรคก็จะมีกิเลสมาร มีอวิชชา มาก่อนเจ้าค่ะแล้วก็ พอเข้ามาปฏิบัติก็ เข้ามาสู่ระบบสัมมตนิยามระบบแห่งความถูกต้องระบบสัพพุริสภูมิระบบภูมิแห่งสัพพุรุษเจ้าค่ะ ก็จะได้อนุสาสนีปฏิหาร ก็คือ องค์อนิจจังทุกขังอนัตตานิสังมะมะเอโสหมัสมินะมิโสอัตตา ซึ่งเป็นสภาวะธรรมที่ ชำระมาเป็นลำดับลำดับเจ้าค่ะแล้วก็ สภาวะที่เข้าสู่ อาการภายในจิต อาการชั้นที่หนึ่งอาการ ชั้นที่สองอาการชั้นที่สามอาการชั้นที่สี่เจ้าค่ะ แล้วก็ ตรงนี้ ก่อนจะเข้ามาทราบอาการภายในจิตก็จะต้อง จิต จะต้องสำรวมจิตให้มีอารมณ์เดียวก่อนเจ้าค่ะอยู่ อย่างถูกต้องเจ้าค่ะอยู่ที่ปลายจมูกเจ้าค่ะ แล้วก็
ครับสาธุ
การ เดินมามาร กับ เทวดา ก็คือ สภาวะที่ เข้า ฌานองค์ฌานเจ้าค่ะก็เข้าสู่นิโรธเป็นลำดับเจ้าค่ะเข้าสู่ อุเบกขามารก็จะตาบอดเจ้าค่ะ ก็สภาวะธรรมก็จะเป็นการบรรลุธรรมในเก้าสมาธิเจ้าค่ะเป็นลำดับลำดับเจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุหมดหรือยังครับหมดแล้วมีแค่นี้
ก็
อธิบายตามธรรมแค่นี้
อธิบายตามธรรมแค่นี้เจ้าค่ะ
สาธุ
ยังมีธรรมที่ลึกอีกค่ะ
ก็ถือว่าถูกต้องนะ ถือว่าถูกต้อง นะครับก็เป็นเรื่องราว ในการปฏิบัติภายในจิตของผู้เดินมรรค สำหรับผู้ที่เข้ามาถูกต้องตามอริยวินัยของพระองค์ นะครับเข้าสู่สัพพิทภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษ นะครับ ที่จะสามารถ บรรลุธรรม นะครับในระดับสัมปชัญญะ นะครับของพระองค์ได้ นะ แล้วก็แสดง อุปมาเฉยๆอุปมา ให้รู้ว่าการเดินมรรคของผู้เดินมรรคทุกๆพระองค์ ก็จะต้อง เข้าไปสู่ อุเบกขา ถ้าไม่เข้าสู่อุเบกขาก็จะทำให้มารมองเห็น มารจะเห็น รู้การเคลื่อนไหวทุกขณะจิต เพราะนั้นก็คือต้องเข้าไปในอุเบกขาเพื่อเข้าไปสู่ลมอาสาทปัสสะดับเพราะอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์ลมอาสาทปัสสะจึงดับ นะครับ เมื่อดับแล้วก็จะทำให้มาร มองไม่เห็นตาบอดสนิท นะครับตาบอดสนิทณช่วงขณะจิตนั้นจึงมีการบรรลุธรรมเป็นลำดับลำดับ เกิดความอลังการยิ่งใหญ่ นะครับเกิดความอลังการยิ่งใหญ่ การบรรลุครั้งแรกนี่ ยิ่งใหญ่ยังไงบ้างท่านอาจารย์ การบรรลุครั้งแรกใน จตุตฌาน
ก็ วิชาจตุ ฌาน ก็จะ มีสภาวะธรรมเกิดขึ้น หลายประการเจ้าค่ะก็บรรลุพระโสดาปัตติผลเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะทำให้เกิดลมย่อมไม่พัดน้ำย่อมไม่ไหล ตีมีครรภ์ย่อมไม่คลอดตามที่พระองค์ทรงให้ทำไว้เนาะ นะครับ
ใช่ค่ะ
พระอาทิตย์ พระจันทร์และพระอาทิตย์ย่อมไม่ขึ้นหรือย่อมไม่ตก เป็นของตั้งอยู่มั่นคงอยู่สารนี้ นะครับนี่ก็เป็น สภาวะธรรมที่ ทุกท่านที่เคยผ่านมาแล้วทั้งนั้น นะครับในเรื่องของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็จะหยุดทำงานทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ไม่มีการที่จะเข้ามาได้เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้มารก็จะตาบอดสนิทมองไม่เห็น ผู้บรรลุธรรมจึงบรรลุธรรมณขณะจิตนั้น และบรรลุแล้วบรรลุเลย ไม่มีการหวนคืนเพราะเป็นอนุสาสนีประดานของพระองค์ นะครับ ที่พระองค์ทรงรับสั่งแล้วบรรลุแล้วบรรลุเลย นะครับถ้าองค์ตรัสไว้ตามพระสูตรอย่างเงี้ยจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ก็ ใช่ไหม มีถึง7 ปี นะครับแต่ก็ยกไว้ 5 ปี 6 ปี 5 ปี 4 ปี 3 ปี 2 ปี จนกระทั่งถึง7 วันก็มีแล้วแต่อินทรีย์ตามพระสูตรของ นะครับ นั้นตรงนี้ที่ทำให้มารมองไม่เห็นก็เนื่องจาก อุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์ นะครับเมื่อสติบริสุทธิ์แล้วเนี่ยจึงเกิดธรรมญาณอนุญาณตามที่พระองค์ทรงตรัส นะครับก็ขอกล่าวโดยย่อ นะครับ
เจ้าค่ะ
พอพระองค์ทรงตรัสอย่างนี้แล้วก็ เป็นไปตามนี้เป็นไปตามนี้หรือเปล่าท่านอาจารย์ที่ท่านอาจารย์บรรลุมา
เป็นตามนี้เลยเจ้าค่ะ
นะนั้นตรงนี้จึงเป็นสภาวะที่กายเบาจิตเบา กายหายไปในความรู้สึก ใช่ไหมกายหายไปในความรู้สึกกายเบาจิตเบาละสุขละทุกข์ละพิธาละโทมนัสเสวยสุขด้วยนามกาย ใช่ไหมนั้นตรงนั้นก็จะไม่มีอะไรทั้งสิ้น แต่เมื่อถอนจิต ปุ๊บก็ทรงเข้ามาทรงอยู่ในอุเบกขา ซึ่งจะเป็น สภาวะที่ทรงฌานอยู่ นะครับนี่ก็เหมือนกับที่พระองค์ทรง อธิบายไว้ในสัญญาเวรสมาบัติเมื่อเข้าไปในสัญญาเวรสมาบัติแล้วก็ถอนจิตออกมา ตรงนี้ถึงที่เราบอกว่าตรงนี้ที่ท่านอาจารย์จะมาเขียนธรรมกัน ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์นั่นแหละ ตรงนี้จึงทำให้มารมองไม่เห็นแต่ตาไม่ได้บอด เห็นไหมถ้าเข้าไปในลมปัสสาวะปัสสาวะดับนั่นเรียกว่ามารตาบอดมองไม่เห็น
ตาบอด
มองไม่เห็นเพราะตาบอดหมดแล้วไม่รู้เป็นอะไรพอมารู้ทีอ้าวบรรลุธรรมไปแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ชั่วขณะจิต
ชั่วขณะจิตนั้นในทิฏฐธรรมในปัจจุบันในสมาธินั้นๆในฌานนั้นๆเห็นไหมครับ พอถอนจิตออกมาพอถอนจิตออกมาก็ทรงอยู่ในสภาวะปัจจุบัน
เจ้าค่ะ
ก็ทรงฌานอยู่เขาก็มองไม่เห็น ไม่รู้อยู่ไหนอยู่ไหนวาอยู่ไหนวา พอท่านเริ่มมีความเพลิดเพลินความยินดีความพอใจ โอ้เดินมรรคเดินมรรค มีความเพลิดเพลินมีความยินดีมีความไหลไปกับเวทนาไหลไปกับตัณหาคอยกระซิบไหลไปกับเพื่อนสองปุ๊บ มารจะเห็นทันที มารจะรู้ทันทีนั่นก็คือ ไม่ได้ส่งฌาน ฌานเสื่อมชั่วขณะหรือเสื่อมตลอดไปก็ไม่รู้ นะครับตรงนี้ก็จึงทำให้มารจัดการได้เรียกว่ามารเข้าสิงกายผมมารเข้ามาดลจิตมารเข้ามาสั่งการทั้งระบบ ในตรงนี้ก็พงก็จึง เอาประมาไว้ว่าเหมือนกับ เทวดา ถ้าเข้ามาสู่ระบบสัมมัสนิยามหรือความถูกต้องสัพพริสภูมิภูมิสัตว์บทตรงเนี้ย นะครับเข้าไปสู่ตรงนี้ก็จะสามารถบังคับจิตในจิตได้ก็คือจัดการมารได้มารจึงมองไม่เห็นนี่ไง นะเรารู้จักองค์นิวรณ์ห้าแล้วรู้จักวิตกแล้วจัดการได้แล้วทำให้เขาสงบได้แล้วเข้าไปสู่อะไร
เอาข้อใหญ่
สภาวะที่เรียกว่าปิติสภาวะที่เรียกว่าสุขแล้วใช่ไหมก็ทำสามารถจัดการมารได้เลยแต่ถ้า ถอนจิตออกมาแล้วทำไม่ถูก ก็จะถูกเขาเข้าสิงกายพรหมทันที ใช่ไหมเพราะนั้นจึงถูกเขาเข้าองค์จึงเปรียบเปรยว่าเป็น อสูร นะเป็นอสูร ส่วน ตรงนั้นก็เรียกว่าเทวดา เพราะฉะนั้นที่พระองค์ทรงอธิบายไว้ทรงบอกไว้ที่เข้าไปในเทพบุรี ก็คือเข้าไปสู่ตรงนี้แหละ ความเป็นอุเบกขาคือทรงฌานใช่ไหมพอเข้าไปในสภาวะแล้วก็ได้ฌานแล้วแล้วก็บรรลุฌานแล้วก็ออกมาแล้วได้ฌานได้ฌานสี่อาจจะทรงฌานสามก็ได้ไง เห็นไหมได้ฌานสี่ทรงฌานสามก็ได้ทรงฌานหนึ่งก็ได้ มันก็มองไม่เห็นเหมือนกัน ใช่ไหมการบรรลุฌานก็บรรลุฌานสี่แต่มาทรงฌานสามก็ได้ นะครับ พอเข้าใจไหมอย่างนี้ อยู่ที่ในวิชาฌานนั้นๆนะไม่ใช่ว่าไปทรงฌานหนึ่งแล้ว มารมองไม่เห็นไม่ใช่นะหมายถึงเขาทรงฌานหนึ่งแต่เขาอยู่ใน อาการทั้งสี่ เห็นไหมอยู่ในอาการทั้งสี่ของวิชานั้นๆนะครับก็สามารถที่จะอยู่ในอุเบกขาได้
เจ้าค่ะ
นะครับ พอเข้าใจไหมอย่างนี้
เข้าใจเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นในสภาวะที่ท่านอาจารย์เนี่ยจะเคยเจอกันครูบาอาจารย์เคยเจอกันว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเคยบอกว่าดับก็ได้ไม่ดับก็ได้ต่อไปท่านก็อยู่ในสังขตะสังขตะมันหมายถึงอะไร นะครับ ก็เป็นสภาวะที่เดินทางเข้าไปสู่ ลมอาสาสะปัสสาสะแต่เขายังไม่ได้ดับ นะครับเข้าไปสู่อุเบกขาแล้วก็ออกมาเข้าไปแล้วก็ออกมาเข้าไปแล้วก็ออกมาเพราะฉะนั้นจึงมีสภาวะ ที่ไม่มีคำพูดเพราะเป็นสมมุติบัญญัติเมื่อเข้าไปสู่ใน อสังขตะอยู่กับสังขตะสังขตะอสังขตะเข้าเข้าออกเข้าออกตรงเนี้ยแหละจะมี เพียงธรรมเดียวเพียงวิชาเดียวที่สามารถทรงได้ เพราะฉะนั้นเขาอยู่กับท่านอยู่ตลอด เมื่ออินทรีย์เต็มเมื่ออินทรีย์บริบูรณ์เต็มรอบแห่งการเจริญนั่นคือจิตตั้งอยู่ เพราะฉะนั้นสภาวะนี้จะเป็นจิตตั้งอยู่ ไม่ได้เรียกว่าจิตตั้งมั่นถ้าจิตตั้งมั่นคือเข้าไปบรรลุธรรมแล้วส่งสภาวะ
อุเบกขา
นะครับเพราะฉะนั้นพอเข้าไปตรงนี้ปุ๊บจึงเรียกว่าจิตตั้งอยู่จิตตั้งอยู่ตรงเนี้ยเมื่อถอนจิตจากลมอาสาสะปัสสาสะดับและออกมามาทรงอยู่ เมื่อมาทรงอยู่จึงเรียกว่าจิตตั้งอยู่เมื่อจิตตั้งอยู่ตรงเนี้ยจึงเรียกว่าอุเบกขา เห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสังขตธรรม ซึ่งมารสามารถแทรกซ้อนได้เมื่อเกิดความยินดีความเพลินความพอใจอยู่ระหว่าง ที่จะเป็นทั้งสภาวะที่มารเข้ามาได้และไม่ได้ถ้าทรงอุเบกขาเต็มรูปแบบ 100% ก็มารเข้ามาไม่ได้แต่ถ้ากำลังอ่อนลงไปเมื่อไหร่ สภาวะของ มารจะเข้าแทรกได้ทันที ก็คือจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างที่จะมาสั่งการควบคุมกายนี้ซึ่งเป็นกรรมเก่า แต่ถ้าจะเกิดอันตรายหรือเกิดอะไรที่จะทำให้กายนี้มีปัญหาหรือว่าจีมีปัญหาปุ๊บ สภาวะของผู้วิมุตติท่านวิมุตติจะเข้ามาทันทีจะเรียกว่าอสังขตธรรม เพราะนั้นเมื่อเขาเข้ามาก็เป็นการกำหนดสติ ในกายคตาสติ ในสติปัฏฐานสี่ทันทีนั่นคือการดับผัสสะต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องท่านอาจารย์เคยเกิดยังแบบนี้ ลืมไปแล้ว หรือไม่เคยเกิด
สภาวะ ตรงไหนแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ้าว ตรงที่เป็นสภาวะเอ๊ะมันอะไร มัน ไม่มีตัวตนอยู่ดีๆเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็ไม่มีเดี๋ยวก็ อยู่ในสภาวะ
อ๋อ
กายเบาจิตเบาไปหมดเลยหัวสมองหายไปไหนตัวหายไปไหน
มีเจ้าค่ะท่านอาจารย์ มีจะ เบาโล่ง แบบว่า เมื่อไม่สภาวะนั้นจะสังเกตว่าเขาจะไม่ยึดไม่ติดเขาจะ สบายสบายเจ้าค่ะก็มีสภาวะ ไม่ได้ข่มแบบนี้เจ้าค่ะ
ก็คือไม่มีตัวตน ไม่มีความรู้สึกในกายนั้น
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เบาโล่งโปร่งเย็นสบาย ใช่ไหมแต่เมื่อ
เจ้าค่ะ
เกิดภัยปุ๊บก็จะสภาวะหรือทรงอยู่ตรงนั้น นะครับเพราะนั้นก็จะเข้าออก
แต่ชั่วขณะเจ้าค่ะ
ชั่วขณะนั่นแหละ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเขาสามารถเข้าออกได้อยู่ตลอดเวลา เพราะนั้นจะกำหนดไม่กำหนดจึงมีค่าเท่ากันแต่นั่นหมายความว่าการเดินมรรคจะต้องเต็มรอบแห่งการเจริญและมีอินทรีย์แต่เมื่ออินทรีย์อ่อนเมื่อไหร่ปุ๊บ ต้องดับผัสสะเพิ่มขึ้นมาไม่งั้นเขาจะไม่สามารถทรงสภาวะได้เพราะนั้นบางคนจึงยาวไปเลย 3-4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงวันหนึ่งเลยนะ ไปทรงได้จริงๆเอาก่อนนอน เห็นไหม
เจ้าค่ะ
จริงไหมแบบนี้จริงไหม
จริงเจ้าค่ะก็ต้องกำหนดรู้ตนเองเจ้าค่ะ
เพราะนั้นจึงต้องกำหนดไงถ้าท่านอาจารย์ไม่สำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์เข้ามาเป็นผู้เพ่ง
ต้องสำรวมเจ้าค่ะ
ก็อาจจะยาวไปทั้งวี่ทั้งวันเลยนะ ตั้งแต่เช้ายันมืดไปเลยเผลอๆ 2-3 วันไปเลย นะครับนี่คือสภาวะที่เป็นอยู่แต่ถ้ากายสังขารจะมีภัยจะเกิดอันตรายเมื่อไหร่เขาจะมาทันที นั่นคือท่านวิมุตติ ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละแต่ไม่ทรงแสดงเนื่องจาก
เจ้า
กำลังที่สร้างไม่มีแต่เขาจะทรงอยู่ที่จิตตั้งอยู่ เห็นไหมเขาทรงจิตตั้งอยู่นะไม่ใช่ไปทรงที่สำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์แล้วก็ดับผัสสะขึ้นมาขึ้นมาไม่ใช่นี่ท่านระลึกปุ๊บเขามาทันทีท่านระลึกปุ๊บเขามาทันที
เจ้า
ระลึกคืออะไรคือการดับผัสสะปุ๊บมาปุ๊บเลย ไอ้จังตัวตามในทางอมันในโสตมันโสตาเขาเข้าปั๊บเลย มันเป็นอย่างนี้ป่ะท่านอาจารย์
ก็เป็นบ้างเจ้าค่ะ
เวลา
ช่วงนี้ค่ะ ข้าพเจ้าก็เรียนรู้ขึ้นมาเจ้าค่ะบางทีก็มีการ มีการข่ม นิดนึงคือการเรียนรู้เจ้าค่ะช่วงนี้แล้วก็ พอปล่อยเขาก็จะ ไม่มีตัวตนเจ้าค่ะ ก็เรียนรู้ขึ้นมาเจ้าค่ะเริ่มเห็นแบบนี้เจ้าค่ะ
นะนี่เราบอกท่านอาจารย์ไปข้างหน้าหรือบอกไปข้างหลัง หรือเจอแล้ว หรือยังไม่เข้าใจ
เจอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะข้าพเจ้าเห็นมาเริ่มเห็นเจ้าค่ะแต่ว่าการสำรวมเขาก็เกิดแวบเดียวแวบเดียวเจ้าค่ะแล้วก็
เข้าใจ
บางทีข้าพเจ้าก็มีการแบบว่า ทำไม มีตัวตนนะคะเขามีความคิดเข้าไปแล้วเขาก็ไม่โล่งไม่โปร่งเนี่ยเมื่อปล่อยปุ๊บเขาก็จะ มีสภาวะเข้ามา ชั่วขณะเจ้าค่ะ ก็เริ่มเรียนรู้เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็คือต้องดับผัสสะ เห็นไหมครับถ้าดับผัสสะปุ๊บ
เจ้าค่ะ
กายจะเบาจิตจะเบา จะอยู่ในสภาวะอสังขตะ แต่ถ้าไม่ดับผัสสะ ต่อเนื่องยาวไปยาวไป เขาจะอยู่ใน
ไม่ได้
สังขตะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะ ไม่มีสภาวะนี้เลยคือกายเบาจิตเบาโล่งโปร่งสบายไม่มีเลย เวลาอารมณ์มาปะทะหรือใครมาปะทะ ก็จะเป็นอีกสภาวะหนึ่งทันทีเพราะเขามีตัวตน
ใช่เจ้าค่ะ
เขามีตัวตนไงเขาจะไม่ชอบไม่ชอบยินดีไม่ยินดีงอนสะบัดอะไรหลายอย่างจะเกิดขึ้นทันทีเลย เห็นไหมแต่ถ้าดับผัสสะปุ๊บ
เจ้าค่ะ
เขาจะสงบระงับปานี้เป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุรายเต็มรอบแห่งการเจริญ ท่านอาจารย์เป็นอย่างนี้ป่ะล่ะ
ก็เป็นทั้งสองสภาวะเจ้าค่ะ
นั่นแหละเพราะฉะนั้น
ก็เริ่มเรียนรู้ว่าต้องจับจังหวะว่าดับตรงไหนปล่อย อะไรแบบนี้เจ้าค่ะ
สาธุเพราะฉะนั้นก็ สภาวะจริงๆก็ต้องดับผัสสะนั่นแหละถ้าไม่ดับปุ๊บไม่สามารถเตรียมความพร้อมไง ไม่สามารถเตรียมก็คือไม่ได้ทรงฌานพอไม่ได้ทรงฌานปุ๊บเนี่ย
เจ้าค่ะ
มาร จะมีกำลังสูง แต่เขาไม่สามารถที่จะอยู่ในสภาวะของจิตตั้งอยู่ได้ เห็นไหมยกเว้นสภาวะของจิตตั้งอยู่อ่อนกำลังลงไปมากอ่อนกำลังแล้วเขาก็จะเข้ามาแทรกแต่ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เพราะอะไรเพราะสภาวะของจิตตั้งอยู่เนี่ย จะสามารถรู้ตัวทั่วพร้อมทุกขณะจิตเมื่อกายสังขารวจีสังขารมีภัย มีอะไรที่ผิดจากปกติ ที่อยู่ในชีวิตประจำวัน ที่เขาสมุบลื่นไหลอยู่ และอยู่ดีๆผิดปกติปุ๊บเขาจะมาทันที นะครับเราก็มีสองจิต
เจ้าค่ะ
เราก็มีสองจิต
เจ้าค่ะ
จะเข้าเข้าออกออกโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้สัมพันธ์ได้ ถูกต้องแล้วอยู่ในระบบได้ก็คือต้องมีการดับผัสสะก็จะทำให้ท่านทรงฌานอยู่ได้ตลอด เมื่อทรงฌานอยู่ได้ตลอดมารก็ หาไม่เจอ ไม่เห็น นะพอเข้าใจอย่างท่านอาจารย์
เข้าใจเจ้าค่ะ แต่ก็ยังทำไม่ได้ ยังทำ
<laughs> ก็ค่อยๆฝึกค่อยๆฝึกไป
ไม่ได้ เจ้าค่ะ
ก็ได้เพียงเล็กน้อยได้เพียงเบื้องต้นแล้ว
เจ้าค่ะเบื้องต้นเจ้าค่ะ
นะครับ เบื้องต้นแล้วก็ค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็จะดีขึ้นเอง เอาแล้ววันนี้มีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะ
สบายใจยัง
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวข้าพเจ้าก็ไปฟังอีกเจ้าค่ะ ก็สบายใจ สงบระงับ
สาธุ นะก็สบายใจแล้วนะ
ปลอดโปร่ง
ก็มีหลายคลิปอยู่นะวันนี้ก็ส่งไปให้ ครูบาอาจารย์หลายๆพระองค์ก็เดี๋ยวท่านอาจารย์ก็ลบตรงนี้ออกช่วงแรกๆประมาณ1 นาทีมั้ง หรืออาจจะก่อนนิดหน่อย
เจ้าค่ะเดี๋ยวข้าพเจ้าล
แล้วท่านอาจารย์ก็
บได้พอได้
เดี๋ยวเราจะส่งไปให้ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ก็ลบแล้วก็ ไปตั้งชื่อแล้วก็ส่งเข้าไปในเพราะวิชาดับ เพราะเราส่
ได้เจ้าค่ะ
งทุกองค์เข้าไปแล้วยกเว้นท่านอาจารย์วินิตเพียงท่านเดียว วันนี้จะส่งเข้าไปแล้ว นะก็เหลือท่านอาจารย์จินดาเพียงท่านเดียวแต่ตอนนี้ นะ
เจ้าค่ะ
เอาละนะอนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ น้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับ